โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Survival on Raft ครับผม ยูฮู เราอยู่กับภรรเมียนะครับ
ไปยังอ่ะ
ภรรเมียผมจะไปดูเกาะกันนะครับผม สำรวจเกาะ
ไปเลยนะ
โอเคครับ มา เราก็ไปกันที่เรือเลย
โอ้ทำไมเกาะมันเยอะจังเลยวะ
อืม เอานี่มาหลายใบไง เลือกเกาะได้เลย มันน่าจะให้เลือกเกาะ
เอาเกาะนี้ก่อนไหม
ได้ได้ได้ มันมีชื่อ ชื่อมันไม่ซ้ำกันอะ
อืม
เดี๋ยวเราสำรวจแม่งหมดเนี่ย บอกเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อมันว่าไปเกาะที่เธอกดออกแน่เลยหรือว่าเกาะใหม่วะเกาะใหม่นี่หว่า
อืม น่าจะเกาะใหม่นะ เพราะว่ามันพื้นที่มันสีเขียวเยอะขึ้นนะ แล้วก็เป็นเกาะที่รู้สึกว่าชายหาดมันจะสูงกว่า โอเคครับผม ต่อไปเราก็ทำการ
เราจะไม่โดนฆ่าใช่ไหม
เราต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีนะครับ ไม่อย่างนั้นจะโดนฆ่า
ทำไมกล้องเขาสั่นวะ
น่าจะนี่ไม่ค่อยดี มาเราเจอหมูป่าตัวแรกแล้ว
เราเริ่มหาของเลยดีกว่า
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ไม่พูดมาก
เอาดิ เอาดิ เป็นไงล่ะ เขาฆ่าหมูได้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะเธอ
เก็บเลย
ทำเป็นเล่นไป เขาจะเก็บไม้ เธอไม้เธออยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ มีเยอะไหม
อยู่ห้าสิบ
เธอได้ใช้ไหมเนี่ย
ไม่นะ
ขอขอขอ
เพราะว่าเขาเก็บของอย่างเดียว
เขาเก็บอันนี้มาละ เนื้อหมูกับอันนี้หมูมาละ
ทำไมมีรูปหมูคนเดียวเลย
มันเก็บใบไม้ได้ ตอนนี้ผมทำภรรเมียหลงหายในเกาะนะครับ ต้องไปตามหาก่อนที่รักอยู่ไหนครับ
อุ้ยมีหมูป่าแป๊บนึงแป๊บนึงเออหมูป่ามาช่วยเขาฆ่าหน่อยดิ
ทิ่มตูด ทิ่มคอมัน ทิ่มหัวมัน สวย
มาเอาไป
เดี๋ยวระวังรอบๆให้ เพราะว่าเจอไปครับไอ้ที่ขุดนะ ว่าว่าลืมเอามาแต่เมื่อกี้แล้ว ไม่เป็นไร เปิดคลิปแรกของเรามาก็จะเป็นการลุยเกาะกันเลยนะผม ก็ อี พี ต่อไปก็จะลุยเกาะไปเรื่อยๆ แล้วก็จะสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็มาเริ่มต้นที่น่าจะเกาะผิด
อ๋อต้องหากุญแจ
ใช่
กุญแจหากุญแจหากุญแจหากุญแจ
ขุดเหล็กนะไป ไปกันต่อเลยนะท่านผู้ชม ผมจะให้แบ่งหน้าที่ให้ภรรเมียผมหากุญแจนะคีย์ซึ่งเอาไปเปิดหาพวกบูปินได้นะครับ ส่วนผมก็จะฟาร์มแร่เหล็กแร่หินพวกไอรอนกับ กับสโตนไปนะครับ
กูไม่เจอเหี้ยเลย ไม่หาอะไรวะเนี่ยโอ๊ยเจอผัว
จะเอ
สาผัว
ไม่เจออะไรเลยครับ นอกจากผัวกับเมียคู่นี้ที่ติดอยู่บนเกาะ
อืม อุ้ยเจอกวางว่ะ
ต้องลองหาริมทะเลแล้วนะครับ
มันจะขวิดกูไหมเนี่ย
แน่นอนนะเธอจะไปใกล้มันนะ มันขวิดทีฮีกระพือเลยนะ
<laughs> พี่ก็พี่เลยแล้วเหรอ
จะเอาขุดได้เลยเหรอ
ได้ดิกูไม่ได้เป็นง่อย
อืม ก็ตอนแรกเห็นขุดไม่ได้สักที มันขุดง่าย
ตอนนั้นเป็นง่อยไง ตอนนี้หายแล้ว
ดีแล้ว ถ้าเป็นอีกก็ดีเหมือนกัน หยอกหยอกหยอกเคลียร์ กวาง น้องกวาง น้องกวางมันฟิดมันฟิดมันฟิดให้มันฟิด
ไหนอะ
มันฟิดเขา
ไปอยู่ไหนอะ
จะเอาเขาจะเอาจะเอาฟิดใครฟิดใครทิมแล้วตายแล้ว อย่ามาหย่ำ
ไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย
อะไรอะ
อุ้ยขอโทษน้องกวางตาย กวางเรนเดียร์มั้งนะ
มังมีมังนะด้วย นี่ขุดได้แล้วนั่น นะ เราต้อง สำรวจให้ครบก่อนนะ
เจอจดหมายครับพี่น้องมันยาวไปขี้เกียจอ่าน
เป็นไร
อะไรอ่ะ
เจอเป้กับเต็นท์เต็นท์พัง
เตาปิกนิก
น่าจะมีคนมากางเต็นท์แถวนี้
เจอกุญแจไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นกุญแจกุญแจอยู่นี่กูสนใจเตาแก๊สไอ้สัส
ไปเลยจัดการเลยเปิดเลย
เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวเราวนลุ้นที่หลังเธอ
ก่อนนี้ยังไม่เคยมาเลย
เราไอ้นี่ก่อนใช่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาของสำรวจอะไรไปทั่วก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไอ้นี่
มันดู ดูแปลกตาดี
เพราะว่ามันต้องมีกล่องปริศนาให้ปลดล็อกแน่เลย
ใช่ แต่มันต้องผ่านกุญแจประตู ที่เธอมีคีย์ก่อน
อุ้ยกวางมันขวิดกูแน่เลย ยังยังเดินมันจะขวิดกูปะเนี่ย ต่างคนต่างอยู่นะ
อย่าเข้าไปใกล้มันนะ อย่าเข้าไปใกล้มันนะอย่าให้มันเห็นนะ ถ้ามันเห็นแล้วมันขวิดแน่ ตอนนี้ก็ยังสำรวจพวกโกดังไม่ครบเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเกาะให้มันกว้างมากด้วย
มีข้างบนด้วย
หาสโตน โอเคได้มาสามนะครับ
แถวนี้บ้านอย่างเยอะอะ
อืมเนี่ยดูดิหินอย่างเยอะโอ้โหคุ้มอ่ะอันนี้บอกเลยคุ้มฟาร์มแร่ อ่ามีอะไรมีโคกับ น่าจะมีอันนี้ก็โคเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น iron นะครับเป็นเศษ iron เศษสนิมโอเค iron เราต้องหา stone อีก หลายจุดนะครับ เพื่อจะไป
เนี่ยกูเดินอยู่ดีกูวนกลับมาที่เดิม
สร้างของต่างๆอ๋อฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้เป็นฝั่งเรือแล้วนะ
เดินมามา เราจะเปิดล็อกห้องนี้แล้ว
เอามาเดี๋ยวไปด้วยไปนึงโซนนู้นไม่แน่ใจว่าหายังนะ อะไรแหลมๆมาไปดู
อยู่ไหนอะสาผัว
อยู่ริมซ้าย หาก้อนหินเนี่ย
มามาก่อนมาเปิดยอนมาเปิดหน้าบ้านรับก่อน
สโตนกับไอรอน อืม บ้านมีตั้งหลายหลังไม่รู้อยู่ตรงไหน
บ้านไม้บ้านไม้กลางใจกลางใจเมือง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอ โอเคครับ
มาเปิด
เปิด เรียบร้อยครับ
นี่ไงว่าอะไรไม่ต้องมีกล่องปลดล็อก
เป็นรหัสลับนะครับ
รหัสอะไรอ่ะ
อืม เคยเห็นในคลิปอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ ตาย เขาก็ลืมเหมือนกันล่ะ ไม่มีคำใบ้
เอ้ยมันมีจดหมายอยู่นะ
จดหมายมีตัวเลขปะจดหมายอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าต้องไปดูจำไม่ได้ด้วยว่าบ้านหลังไหน
ไม่ถูก ไม่ใช่ ต้องไปดูจดหมายถูกแล้ว จดหมายเธออะเออ
หยอก
ลืม จดหมายมันต้องมีคำใบ้ เพราะเราเราเราเห็นจดหมายก่อน
อ๋อเนี่ยมันมีคำใบ้อยู่มันมีไอ้นี่อยู่ลูกศรเออเนี่ยจดหมายอยู่นี่อ๋อมันมีลูกศรอยู่แสดงว่ามันอยู่ในจดหมาย
ใช่ใช่
ว่าแล้วครูก็ไม่เห็นตัวเลขเลยสักตัวทำให้ตาจะลายเลยตอนเนี้ย
อืม
เจ็ดเหรอเจ็ดศูนย์
อืม อือฮึ
สองศูนย์เธอกดดิ
เดี๋ยวไปเกิดเดี๋ยวไปเกิดมามามาแป๊บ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 มามามาจังหวะนี้ มันตัวเล็กๆใช่ปะ
อืม
อ่า มีเท่าไหร่บ้าง
เจ็ดศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์แล้วอีกตัวหนึ่งอะไร อีกสองตัวอะไรมี
เอามีอีกเหรอ
มีอีกสองตัว
เดี๋ยวเขาขอดูใหม่แป๊บนึงนะ
เป็นคำใบ้
มันมีแค่สี่ตัวว่ะกูแหกตาจนกูตาจะบอดเลย
ไม่มีเราก็ไม่รู้จะแก้ไขปริศนายังไงนะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย
สองสองสองอะไรวะแป๊บนึงนะสองอะไรวะเธอสองแปดเหรอสองแปดเจ็ดศูนย์สองศูนย์ปะ
สองแปดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สองศูนย์
ไม่ใช่
ไม่ถูก
มันคืออะไรวะมา
สลับที่สลับที่
มันจะมีป้ายใหญ่ๆอักษรอ่ะเออนั่นแหละ
แปะมือสลับที่ แปะ
แปะ
ไปแปะมือสลับที่กันทำหน้าที่ครับ
ตากูไม่ค่อยดีด้วยเหี้ยให้กูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนเอ่ย
หรือว่ามันจะมีป้ายคำใบ้อยู่วะ
มีทั้งหมดมีอะไรบ้าง
แป๊บนึงนะขอเดินดูรอบบ้านก่อนเดี๋ยวมันจะมีอะไรคำใบ้
คงจะหาคำใบ้จนหมดปัญญาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยตกใจเหี้ยยืมตัวฟ้าฟ้าเอากูขวัญผวาเลยนะคุณผัว
อืมกำลังลองสุ่มรหัสที่เป็นไปได้ ตัดคลิปมาตอนนี้เลยนะครับ เราหาไม่เจอจนท้อ และเราต้องกลับมากันนะครับ
แน่นอนตอนนี้รู้สึกเสียใจมากเลย
แน่นอนครับ เราต้องกลับไปหาเกาะใหม่กันนะครับ เพราะว่าเกาะที่แล้วมันไม่มีคำใบ้ให้เราเลย
มันยากอะเล่นจนมืดแล้วอะ
โอเค
เหนื่อย
โอเคนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราหาจนท้อนะครับ จนตอนนี้เราก็ได้กลับมาสู่เรืออัมปางของเราแล้วนะครับ เราจะต้อง
ได้ของมาเยอะเลย
เอาของไปเก็บก่อนนะครับผม คุณพลเมีย
พลาดจนเจ็บคอ เจ็บคอมาก
คุณ คุณพลเมียผมได้เอาของไปเก็บแล้วนะครับ และนี่ผมจะเอา สอนวิธีผม สอนวิธีให้เมียผมมา ทำการคราฟของให้เป็นนะครับ อย่างการเผาเหล็กนะครับ โอเคครับ เสร็จยังครับคุณพลเมีย
น้ำยัง
มาตอนนี้ก็ตัดมาตอนที่เรา ภาพที่เราบังคับให้เมียไปเผาเหล็ก เองนะครับ มีอยู่สามอันแล้วก็ฐาน เก็บ เก็บมาไว้ตรงช่อง ช่องของเนี่ย อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งอัน ช่องของอย่างละหนึ่งอัน อ่า โอเค แล้วเอา
อะไรมั่งอะ
เอาอันสีดำใส่ช่องล่างสุด ล่างสุด เธอจะเห็นช่องเล็กๆอ่ะ อ่า โอเค ต่อไปอันสีนะใส่ข้างบน โอเค เสร็จแล้วปิดเตาเผาด้วย เสร็จแล้วปิดฝาเตาเผาด้วย โอเค เราบังคับให้ เมียเผาเหล็กทำเองนะครับผม ดื้อขึ้นมาทำไมล่ะปะโถ
ดูไงอยากดูรอบๆอะทำไมอะ
โอเคไปเลย เราก็ต้องรอให้ใน
เฮ้ยเผาเหล็กมันเผาเอาอันนั้นมาเผาได้ด้วยเหรอ
ได้ได้เอาตะปูเศษตะปูมาเผาได้ แต่ต้องใช้ยี่สิบอันนะ มันถึงจะได้เหล็กหนึ่งแท่ง
กูมีห้าสิบอัน
เอามาเผาไป แต่มาเผานานมากเลย ถึงได้บอกหาหินมาเนี่ยจะคราฟเตาเผาเพิ่ม
ไม่มีหินนะมีแต่อี ไออะ หอยแมงภู่
หอยอยู่ไหนไม่เห็นจะมีเลย
มึงแหกตาดูดีๆก่อน หอยเบลเลอร์เบล่าซัมติงมองไม่เห็น อย่ามาแย่งกูเก็บ
ไหนหอย
เธอดูดีๆมันไม่ได้อยู่ในกล้อง หอยอ่ะ
เออ
<laughs>
ชอบหอยอะไรนะมาเรียกเขาเออเยอะเยอะเยอะอย่าบ่นั่งเลงนะหอยโมโห
มึงโอ้
เห็นปากหอยอ้าเราจะตาโตแบบว่าช่างกิโลจะบอกไม่แพ
เงียบปากไปไป
งครับ สนใจตักนำ
เธอมาช่วยเขาตัก้น้ำก่อน
ก็เนี่ยสนใจกันตักน้ำมาลดต้นมะพร้าวกันก่อน ไหนอะบอกให้ช่วยตักไม่มาเท
นี่กูว่าทำอยู่เนี่ย
แต่ละอันแต่ละอย่าง <laughs> จะไปรอดอีกคืนหนึ่งไหมเนี่ยตอนนี้อาหารเราก็เริ่มหมดแล้วนะคุณพลเมีย
หมดเหรอกูให้มึงไปดูใหม่
ใช่ อาหารน้ำน้ำไม่ใช่อาหารน้ำน้ำ
โอ้ยน้ำตั้งเยอะตั้งแยะเธอ
ฝนไม่ตกแล้วนะ
กูให้มึงขึ้นมาดู แล้วมึงดูถังที่มึงทำไว้รอบๆบ้านด้วย
เออ นี่ได้แดกฟรีรอบบ้านไม่รู้ว่าไง
เนี่ยดูตั้งหลายถังแต่ถังนี้ไม่มีน้ำยังไม่ได้เติม
เขาเรียกว่าแดกฟรี แดกฟรีไม่มีออร่า
เอาไอ้เหี้ยกูเดินติด เนี่ยน้ำข้างบนก็มีอยู่ถัง สองถังครึ่งเหลืออยู่สองถังครึ่ง
ปวดขี้
เฮ้ยอย่ามาแย่งเข้าอย่ามาแย่งเข้า
ไม่เอาอันไม่ไหว
เธอไม่เอาอย่ามาแย่งเข้า
อันไม่ไหวแล้ว เอ้ยดูดิเราต้องมากี้กันได้ ไม่เป็นไร จะส่องกระจกอยู่
เสร็จแล้ว
โอ้ไม่ไหวว่ะ ขอขี้ใส่
อุ้ยตรงนี้วิวอย่างสวยอะเธอดูดิ
ขอขี้ใส่ที่ล้างหน้าแล้วกัน
เธอดูดิวิวอย่างสวยอะ
อืมเสียดายมันนอนไม่ได้ ไปเอาโซฟามาตั้งข้างในดีไหม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ
แต่มันต้องคราฟไอ้นี่ด้วยดิ มันขอดูก่อน
ขี่คอหน้าดุจังดูอยากพ่อหนุ่ม
จะพูด
อุ้ยฉลามมาเธอ
เฮ้ยได้เวลาออกลุย ได้เวลาออกลุย
ข้างหลังบ้านข้างหลังบ้าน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  หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านน็อกครับเรียบร้อย
ยิงก็ยิงไม่โดนนะ
ฉลามเหี้ยมาแดกบ้านกูสัตว์นี่เอามาให้กูแดกเลย
จะจะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องมาระวังเรื่องฉลามที่มันจะมาแทะบ้านเราด้วยนะ
ใช่แต่ว่าเรา คนมันเก่งอ่ะเอออะไรอย่างงี้ก็คือ
อืม ใช่เพราะเราจับทางกันได้แล้วนะครับ เหล็กเผาเสร็จแล้วมาเก็บไปไว้ในกล่องหน่อย
อุ้ยเหี้ยตัวยังใหญ่ได้เนื้อมาแค่ชิ้นเดียว
อืม
กูท้อเลย หมดรักกันตั้งแต่ตอนไหน
แล้วก็มีตู้เสริม
เราไม่ได้เก็บของมานานแล้วเนี่ย เธอมาตกปลากัน
ได้ได้เดี๋ยวขอเผาเหล็กไว้ก่อนตอนนี้เราได้ไอรอนมาหนึ่งชิ้นแล้วนะฮะ ต่อไปจะทำการ อ่าเผาไอรอนต่อ ไม่ใช่ไอรอนหรอวะ อ่าอ่าใช่ไอรอน แล้วก็เอาไอรอนใส่เข้าไปปิดเตาจากนั้นก็จุดเตาจากด้านล่างรอ ระหว่างรอก็ไปตกปลากันนะครับผู้ชม
แป๊บนึงเขาขอทำเบ็ดก่อน
มาดูกัน เดี๋ยวจะเอาเนื้อสเต็กตัวนี้ไปย่าง
เธอมันจะมีเรือมาปะเนี่ย
เป็นน่าจะเรือ
ถ้าเรือสินค้ามาโบกด้วยนะ
โอเคถ้าเรือสินค้ามามันจะขึ้นเวลาก่อนมันจะขึ้นรูปแบบของเวลามาก่อน มา
ได้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มีตัวเฮียด้วยเหรอเธอนี่มันทะเล
ไม่มี
ตัวเฮียก็คงเป็นตัวเฮียทะเลทองนี่แหละ
ไม่มี ไม่มีหรอกเราเป็นกันเอง
เฮี้ยมากเฮี้ยมากค่ะมึง
อยากได้ปลาปักเป้าว่ะ เขาว่าเนี่ยแหละปลาปักเป้า แน่นอนเธอแน่นอน
ถ้ามันนี่ไงได้แล้วหนึ่งตัว
แน่นอนเธอปลาปักเป้าเนี่ย
เดี๋ยวขอทำการฟาร์มปลาปักเป้าก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผม
ธนูอยู่ในรังสีดำเนี่ยธนูเขาอะ
หลังจากที่เรา หาปลาหาอะไรไปเสร็จได้ได้ปลาปักเป้ามาทำธนูพิษนะ
เธอมาเก็บธนูตรงนี้เนี่ย
โอเคโอเคโอเค เอ่อหาลูกธนูไปด้วยนะครับโอเคเราเจอลูกธนูในกล่องเมียเราขโมยจิ๊กมาแม่งเลย
เอาไปเลยเขาไม่เอา
แม่งว่ามัน โอเคนะครับแล้วก็ครับก่อนเราก็จะนอนตื่นเช้าเราออกเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ลงตู้ไปลูก มาได้เวลา
หนึ่งสองสาม
อันสมควรเป็นนวลสี โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยครับรอคุณภรรเมียตื่นทีหลังครับ
กูยังไม่ตื่น
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นตอนเช้าตรู่แล้วนะครับ โอเคโฆษณามันเข้าด้วยนะ เกมมันเป็นพอดีเป็นเกมฟรีอ่ะ เดี๋ยวเรานั่งรอภรรเมียอยู่บนโซฟากันนะครับ นั่งรอชิวๆเลยพี่
แป๊บนึงกูดูดเลยอ่ะ
โอเคครับภรรเมียเราโคตรดุนะครับดูดบุหรี่ด้วย นะครับ ระหว่างนั่งรอเมียเราก็จัดของรอกันนะครับผม เอาสบายครับไม่ต้องรีบ
มาแล้วค่ะทุกคนเรามากันแล้วไปเร็ว
โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเราจะปอก ปอกไอ้นี่ไว้ให้ด้วย มะพร้าวมะพร้าว
เขาเอาน้ำมาหกขวด
งั้นก็ถือว่า ได้อยู่ เขาก็จะคราฟ ตัวขวด กับปอกมะพร้าวทั้งหมดเลย เผื่อไว้กินด้วย โอเค โอเคแบบนี้ไม่มีคอแห้งตายแน่นอน
Yo, this one here goes out to all my players out there, man, you know?